ยกระดับประสบการณ์ลูกค้าด้วยเก้าอี้นวด KP Online พร้อมระบบชำระเงินครบวงจร ออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานในพื้นที่สาธารณะ ห้างสรรพสินค้า สถานีบริการน้ำมัน อาคารสำนักงาน หรือแหล่งชุมชน รองรับการชำระเงินหลากหลาย หยอดเหรียญ ธนบัตร สแกน QR Code พร้อมระบบเชื่อมต่อยอดเงินแบบเรียลไทม์ มั่นใจในคุณภาพและบริการ รับประกันสินค้านานถึง 2 ปีเต็ม มีทีมดูแลและให้คำปรึกษาตลอดอายุการใช้งาน ระบบทนทานออกแบบให้รองรับการใช้งานตลอดวัน เพิ่มมูลค่าให้พื้นที่ของคุณ พร้อมสร้างรายได้แบบ Passive Income เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลงทุนในสินทรัพย์ที่ดูแลง่าย คืนทุนไว และมีแนวโน้มเติบโตในระยะยาว สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร 092 491 3934